ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีมะเมีย การงาน ให้ระวังความขัดแย้งกับเจ้านายผู้ใหญ่เพศชาย หากคุณทำธุรกิจที่บ้าน ระวังการสื่อสารคำพูดกับคุณพ่อ คุณลุง ผู้อุปถัมภ์คุณที่เป็นผู้ชายทั้งหมด การเงิน คุณยังหมุนเวียนไม่คล่องมือนัก งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ ความรัก คนมีคู่แล้ว คำพูดดีๆจะส่งเสริมกัน หากพูดไม่ดี ช่วงนี้จะทะเลาะมีปากเสียงกันได้ง่ายกว่าปกติ คนโสด ยังไม่มีเกณฑ์มีคู่ในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวมะเมีย ระวังอาการเกี่ยวกับกระดูก ลำไส้ ให้ปรับเปลี่ยนอาหารการกิน ดูแลเรื่องโภชนาการให้ดี และควรตรวจสุขภาพประจำปี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้ทำบุญด้วยสิ่งของเป็นคู่ ตักบาตรพระสองรูป ปล่อยนกปล่อยปลาสองคู่ คนเกิดปีมะแม การงาน ศัตรูในงานจะปรากฏ คู่แข่งจะเปิดเผยตัวในช่วงนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องระวังข้อผิดพลาดของตัวเองให้ดี คนทำงานประจำ จะมีคนจ้องเล็งคุณอยู่ การเงิน คุณมีอุปสรรคในด้านการเงิน ช่วงนี้ห้ามให้ใครยืมเงิน หรือไปค้ำประกันให้ใคร จะเสียหายได้ ความรัก คนมีคู่แล้ว ทะเลาะเบาะแว้งบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าให้ข้ามคืน จะเป็นชนวนจบความสัมพันธ์ได้ คนโสด ยังไม่มีเกณฑ์มีคู่ในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวมะแม ให้ระวังเกี่ยวกับสายตา ควรพักสายตาจากหน้าจอบ้าง และควรตรวจสุขภาพตาประจำปี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สม่ำเสมอ เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม สักการะอธิษฐานขอพรกับพระปิยมหาราช คนเกิดปีวอก การงาน คนทำธุรกิจส่วนตัว หรือขายของออนไลน์ ต้องระวังให้ดี คนที่เข้ามาอยากเป็นหุ้นส่วนกับคุณในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก งดการร่วมหุ้น หรือเซ็นสัญญาใดในช่วงนี้ค่ะ การเงิน ควรงดช้อปปิ้งออนไลน์สักพัก จะเสียเงินจากส่วนนี้มาก เงินยังหมุนไม่คล่องมือเท่าไหร่ ความรัก สำหรับคนที่อยากแต่งงาน อาจต้องเคลื่อนแผนแต่งงานออกไปก่อนในระยะนี้ แก้ไขเรื่องส่วนตัวให้สงบลงก่อน คนโสด ระวังคนมาหลอกจากช่องทางออนไลน์ อย่าลืมเช็คโปรไฟล์ของหนุ่มสาวคนนั้นให้ดี สุขภาพ ชาววอกที่เป็นเบาหวาน ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น ที่เจ็บป่วยมา ยังคงต้องรักษาต่อไป เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ อาบน้ำมนต์ สร้างอารมณ์บวก ปล่อยปลา8ตัว คนเกิดปีระกา การงาน คุณคือคนดวงเฮงเรื่องงานเบอร์ต้นของเดือนนี้ ที่ตรากตรำทำโปรเจกต์ หรือปิดดีลมาผ่านฉลุยแน่นอน การเงิน จะมีโชคแบบฟลุกๆ อะไรที่คิดว่าไม่ได้ก็จะได้ช่วงนี้ เงินหมุนเวียนดีมาก ให้ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้สักหน่อยค่ะ ความรัก คนมีคู่ที่คบกันมานาน ร่วมกันสร้างชีวิตครอบครัวได้เลย จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์หรือแพลนจัดงานแต่งปีนี้ก็จะเฮง คนโสด มีเกณฑ์พบรักกับคนที่ผูกพันมานานในที่ทำงาน และเป็นคนที่พร้อมสละโสด เดินร่วมทางชีวิตไปกับคุณ สุขภาพ ชาวระกาสุขภาพดีไม่มีปัญหาน่าห่วง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ถวายเชิงเทียนทองเหลือง ของมีคม มีดโกน เข็ม ปล่อยสัตว์11ตัว คนเกิดปีจอ การงาน ผู้ใหญ่เจ้านายเพศชาย จะสนับสนุนการงานของคุณอย่างดีเยี่ยม สิ่งที่คิดวางแผนไว้ จะประสบความสำเร็จทุกประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาในช่วงนี้ การเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาแล้ว แถมคุณยังมีโชคด้านอื่นๆ เตรียมตั้งรับไว้ให้ดี ความรัก คนมีคู่แล้ว ผู้ใหญ่ของคนรักจะให้ความเอ็นดูคุณดีมาก รักกันดี ความสัมพันธ์เหนียวแน่น คนโสด จะมีคนอายุมากกว่ามาเผยใจ จริงจังจริงใจกับคุณอีกด้วย สุขภาพ ชาวจอสุขภาพยังคงดีต่อไปเรื่อยๆ ที่เจ็บป่วยมา ช่วงนี้จะดีขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ แต่งตัวให้สวยทุกวัน อย่าโทรม ใส่ครีมน้ำหอมขณะเดินออกกำลัง คนเกิดปีกุน การงาน งดการมีปากเสียงกับเจ้านายผู้ใหญ่เพศหญิง เลี่ยงการร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่น จะวินาศทั้งเรื่องเงินและความสัมพันธ์ การเงิน ที่อยากได้รถให้เลื่อนแผนออกไปก่อนระยะนี้ เพราะอาจหมุนเงินไม่ทันได้ ความรัก คนมีคู่แล้ว มีสติ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินสถานการณ์ต่างๆ คนโสด ยังไม่มีเกณฑ์พบรักกับใครในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวกุล ให้งดการเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ อาจเจ็บป่วย หรือมีอุบัติเหตุจากการเดินทางได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ปล่อยปลา 17 ตัว ทำบุญมอบโลงศพให้คนไร้ญาติ จะต่อชีวิตต่อดวงชะตาได้เป็นอย่างดี